สวัสดีครับ วันนี้พบกับสารคดีสั้นเข้าใจพระพุทธศาสนา รายการที่จะพาทุกท่าน ไปทราบเรื่องราวบางแง่มุมของพุทธศาสนา วันนี้ขอเสนอตอน บารมีแห่งหลวงพ่อปัญญานันทภิกขุ
พระพรหมมังคลาจารย์ หรือหลวงพ่อปัญญานันทภิกขุ เกิดที่ตำบลคูหาสวรรค์ อำเภอเมือง จังหวัดพัทลุง เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 11 พฤษภาคม 2454 เดิมมีนามว่าปั่น เสน่ห์เจริญ มารดาชื่อนางคล้าย เสน่ห์เจริญ หลังใช้ชีวิตฆราวาสจนมีอายุได้ 18 ปี ได้บรรพชาเป็นสามเณรที่วัดอุปนันทนาราม จังหวัดระนอง โดยมีพระนังคมุนีเป็นพระอุปัชฌาย์ เมื่ออายุครบ 20 ปีบริบูรณ์ จึงได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุที่วัดนางลาด อำเภอเมือง จังหวัดพัทลุง โดยมีพระจรูญกรณีเป็นอุปัชฌาย์ เมื่อปี พ.ศ. 2474 พระพรหมมังคลาจารย์ หรือหลวงพ่อปัญญานันทภิกขุ ท่านมรณภาพวันที่ 10 ตุลา 2550 ด้วยอาการปอดอักเสบและไตวาย ที่โรงพยาบาลศิริราช สิริอายุรวม 96 ปี
ด้านการศึกษาหลักธรรม หลังจากอุปสมบทได้ไม่นาน ได้เดินทางไปศึกษาหาหลักธรรมในบวรพุทธศาสนาหลายจังหวัด ที่มีสำนักเรียนธรรมะ เช่น นครศรีธรรมราช สงขลา และกรุงเทพมหานคร จนหลวงพ่อปัญญานันทภิกขุสามารถสอบได้นักธรรมชั้นตรี เป็นที่หนึ่งของสังฆมณฑลภูเก็ต และสามารถสอบได้นักธรรมชั้นโท และเอกในปีถัดมาที่จังหวัดนครศรีธรรมราช จากนั้นท่านได้เดินทางไปศึกษาต่อด้านภาษาบาลี จนสามารถสอบเปรียญธรรมสี่ประโยค ที่สำนักเรียนวัดสามพระยา กรุงเทพมหานคร แต่เนื่องจากเกิดสงครามโลกครั้งที่สอง ทำให้หลวงพ่อต้องหยุดการศึกษาไว้เพียงเท่านั้น แล้วเดินทางกลับพัทลุงภูมิลำเนาเดิม และได้เริ่มแสดงธรรมในพื้นที่ต่างๆของภาคใต้ รวมทั้งเดินทางไปจำพรรษาที่วัดศรีตวนาราม และวัดปิ่นบังออน รัฐปีนัง ประเทศมาเลเซีย ในระหว่างที่จำพรรษาอยู่นี้ก็ได้ศึกษาทั้งภาษาอังกฤษและภาษาจีน เพื่อเป็นพื้นฐานในการเผยแพร่ธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต่อไป
ด้านการเผยแพร่พระพุทธศาสนาในต่างประเทศ พ.ศ. 2475 หลวงพ่อมีโอกาสเดินทางไปประเทศพม่ากับพระโลกนาถชาวอิตาลีสหายธรรม ร่วมเดินทางแสวงบุญไปประเทศอินเดียและทั่วโลก โดยผ่านทางประเทศพม่าด้วยเท้าเปล่า เพื่อเป็นพุทธบูชา แต่เมื่อเดินทางไปถึงประเทศพม่าก็ต้องเดินทางกลับ ระหว่างปี พ.ศ. 2475 ถึง 2476 หลวงพ่อได้มีโอกาสเดินทางไปเผยแพร่พระพุทธศาสนาในต่างประเทศหลายประเทศจนหลวงพ่อได้ชื่อว่าพระสงฆ์รูปแรกของไทยที่ได้เดินทางไปประกาศธรรมในภาคพื้นยุโรป ทรงเป็นสหายธรรมของท่านพุทธทาสภิกขุ พ.ศ. 2477 หลวงพ่อได้เดินทางไปจำพรรษากับพระธรรมโกษาจารย์พุทธทาสภิกขุ ที่สวนโมกขพาราม อำเภอไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานี และร่วมเป็นสหายธรรมดำเนินการเผยแผ่หลักธรรมที่แท้จริงตามหลักคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา
งานด้านสาธารณประโยชน์ พ.ศ. 2533 เป็นประธานหาทุนสร้างตึก 80 ปีปัญญานันทะ ในโรงพยาบาลชลประทาน อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี สร้างศูนย์ฝึกและปฏิบัติงานมูลนิธิแผ่นดินธรรม แผ่นดินทอง ที่อำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา พ.ศ. 2534 ได้บริจาคเงินสร้างอุโบสถวัดอุโมงค์ สวนพุทธธรรม จังหวัดเชียงใหม่ พ.ศ. 2537 ได้บริจาคเงินสร้างโรงอาหารแก่โรงเรียนประภัสสันรังสิต อำเภอเมือง จังหวัดพัทลุง
ขอบคุณที่ติดตามรับชม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ